สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ติ๊กบาทพาลุยนะครับมื้อนี้ก็สิมาพาพี่น้องมาเบิง อันอาชีพหลัก รายได้หลักของครอบครัวนะครับ ก็กรีดยางนี่แหละครับนี่ครับ
เปิดอาชีพหลักของบาทเนาะพี่น้องเนาะ
อัน น้ำตับน้ำตะมาตัดหญ้าแล้วครับ ตัดหญ้าน้ำตัดแล้วครับ น้ำตะมามีเวลามาเบิกครับ
อาจจะว่าอันติ๊กบาทนี่สำบายพี่น้องบอแมนเนาะค่ะพี่น้องอันนี้เป็นงานหลัก ของเฮา
วานเขาวานน้ำแล้วแล้วก็ มาตัดหญ้าตัดหญ้าแล้วก็มาเบิกครับ
วิธีเบิกยาง เบิกเบิกเบิกแบบว่า จะไหนล่ะตัดสองรอบแม่นบ่ ตัดสองรอบให้มันอัน
ให้หนาหนาอัน
รอบแรกให้เป็นหยังก็รอบแรก
ให้แผลมัน หมด
รอบแรก รอบแรกนี่ไปจังไดก็เอาเอาเอาหนานออก เฮาก็หยุดไปจักเดือนสี่เดือนบ่
นั่น
มันมาสี่เดือน นี่มันก็จะแบบว่าต้นไม้เนาะแบบว่าหนามมันก็จะหุ่มแล้วเนาะ จังซี่นะรอบแรกเฮาก็กรีดเอาเปลือกมันออกก่อนเนาะค่ะนี่กรีดเอาเปลือกออกก่อน รอบแรกมันรอบสองนี่ก็ให้น้ำยางออกสักหน่อย แต่ว่ากับว่าเราหยอดน้ำส้มเนาะ
ยันตรงนี้
เอาย่ามยางออกหลายเขาก็หยอดน้ำส้มเด้เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงฝนทำ เขาบ่หยอดบ่ได้เด้ สิได้
ตอนแรกก็เข้ามาเห็น
ช่วงนี้เพิ่นก็สิบ่ได้ไปแพ็คของซอย เพราะว่าเพิ่นมาตัดหญ้าก่อนจะเบิกก็ตัดหญ้าให้กันเด้พี่น้องพุ่นตัดหญ้าให้มันเปลี่ยนป้าอันหญ้าเขียวๆพุ่นกะของบ่าวนอนหน้าพี่น้อง เพิ่นอันค่ายากอันภารกิจเพิ่นอยู่ เพิ่นมาหามาตัดหญ้าพี่น้องพุ่น ป้าเขียว ต้นทะเนิงต้นทะเนิงกรีดยากยากเด้พี่น้องส่วนอย่างมันสิลงมา กลิ่นแล้วกัน <laughs> ลงมาอัน นี่
เนี่ยยางเขาจนสุด
เบิ่งเป็นตังงานครับ
เป็นตังไงคักบ่ เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งมืออาชีพพุ่นนะ มาอยู่ที่แรกเพิ่นกรีดยางบ่เป็นได้พี่น้อง อัน สิบปีสิบสิบเอ็ดสิบสองปีขึ้นหลังแหละเพิ่นกรีดยางบ่เป็นมาอยู่ที่แรกน่ะนะ พอเพิ่นกะให้หยอดน้ำส้มซอย บ้านนี้หยอดไปหยอดมาหัดอยากกรีดเพิ่นก็เลยหัดพี่น้องหัดไปบ่โดนเด้ หัด บ่พอมือซ้ำบ่ ก็เป็นเนาะ แบบว่าตัดยางเป็นนี่บ่แม่นว่าไผก็ตัดเป็นเนาะแต่ว่าต้องตัดเป็นนี่บ่ให้มันบาดได้พี่น้อง จะต้องบ่บาดนำนะตัดให้เป็นแล้ว แต่ว่าข่อยนี่ ตัดบ่เป็นดอกคือ <laughs> มันบาด ถ้ากลับมากับน้องพลอยเนาะค่ะ อันเลยเอาขยะมาถิ่มแล้วก็พาหลานเลยมาปลามาหน้า <laughs> ระวังยุ่งด้วยยาย เคล็ดลับหนาบ้านเพิ่นมีเคล็ดลับเด้เพิ่นยุ่งบ่กัดเพิ่น
อันเด
มียากันยุง
ยุ่งหลัง
พาพี่น้องชมบรรยากาศให้อย่าง ก็จะต้นบ่เสมอกันเนาะหมองว่างหมองหยังกะมันตายตายแล้วมันสามมันก็สามบ่ได้เพราะว่าถ้ามันตายแล้วมันก็คือแบบว่ามันเป็นปวกเนาะเป็นโตปวกเฮาไปปลูกจังไดมันก็กิน ต้นยางเฮาส่วนมากอยู่นี่มันจะ มีแต่ปวก
มีต้นยางหน่อยนำ
มีแต่ปวกกิน แม่นอันทั้งพุ่นก็เป็นปลาอย่างน้อย ก็บ่ทันพอกีดเนาะพี่น้องเนาะก็ปลูกไปอีก ตอนนี้ก็ได้ปีหนึ่ง
น่า
มองนี่ปีหนึ่ง
อันนั้นเขาตัดออก
แม่น มองนี่ปีหนึ่งป้าพุ่น ห้าปีแล้วบ่ แต่ว่าหัน ว่าให้มันสิบปีแล้วท่าน จังสีมากรีดมาเบิก
ว่านะ
ขนาดอันเพิ่นว่าเฮ็ดเวียกพี่น้องมาอันตัดหญ้ามากรีดยาง แต่ว่าหน้าเพิ่นก็ยังขาวใสอยู่เด้ ใส่อีหยังแนะนำ เอฟ ซี เนี่ย
มา
ฮะใส่อีหยัง
ครีมนาริตะนั่นล่ะ
ครีมนาริตะมาร์กนะคะ อันพยาบาลฟินแลนด์เพิ่นให้ บาทเพิ่นมาลองใส่ว่าถ้าใส่แล้วแบบว่า ดีจังซี่ ก็จะให้รีวิวจังซี่นะ เพิ่นเอาไปให้ใส่เอาไปใส่ซอยแน่เพิ่นว่า คันขาวรีวิวให้เพิ่นนำเพิ่นว่าก็อีหลีเลยพี่น้องอันมือเช้าบ่เพิ่นไปร้านค้าพี่น้องแม่ค้าละว่า
ไม่ขาดห่วง
แม่ค้าท่วง ใส่อีหยังอัน นางผัวตัวใส่อีหยังคือหนาใสหนาเนียนแถวว่าสั้นใหญ่หนึ่งว่า
ไม่สิซื้อไปพอน้ำเลย
แม่น บ้านนี้อันผัวตัวละว่าอัน ใส่นาริตะมาของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าสั่น อันบ้านเพิ่นละว่า ยายคนนั้นละว่าโอ้ยสนใจอยากได้อยู่เด้ช่วงนี้มีโปรหนึ่งแถมหนึ่งว่าสั่น ก็เลยถามเราว่าถ้าอยากได้ก็บอกได้เดี๋ยวเอามาส่งสินะ
ขาวอีหลี
บ่แม่นว่า อวดผัวเด้อพี่น้องก็ใส่เด้ล่ะ ขนาดว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดนี่นะ
ลาเดไซปะ
ฮะเอาก็ขวางเกิดว่าได้เฮ็ดเวียก ขนาดเพิ่นมาตากแดดไปว่ายังมันเว้นจังซี่บาเพิ่นตากแดดมันบ่บัน ยังมันคืนก่อนนอนสิเพิ่นมาก เป็นมากเกือบทุกคืนบ่ ฮะมื้อเป็นมื้อบ่
น่า
อืมไปแล้ว
น่า
มื้อเป็นมื้อ
ตอนตอนมันนุ่มหุ่นตอนนั้นแล้วมันเหลืองจีนใส่ก็ไปเทกับเอียไม้ก็ไปที่อื่น
บาเพิ่นใส่อันมาร์กนาริตะ เนาะแล้วก็ใส่ ใส่อันกันแดด กันแดดนาริตะ มาเปิดอันอาชีพบาร์ได้นี่พี่น้องแต่ว่าหัน เอียงก็ โฆษณาโฆษณา โฆษณาสินค้าพร้อม กะคลิปนี้การ มาถ่ายบรรยากาศว่าแต่ละมือบาทเฮ็ดหยังเนาะ แล้วก็แต่ละมือตีเฮ็ดอีหยังกะสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังสิเนาะ กะสิว่าอย่าอย่าว่ากันเด้อพี่น้องว่าไร้สาระ
โอ้โหแต่มันจะอ้างมันจะมีไข่ไหล
หืม
อ้าวนี่เหรอ
ต้นต้น กะสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าอาชีพของเฮาเฮ็ดอีหยังแหน่อาชีพหลักจั่งซี้เนาะ
ที่ขายก็จ้างเขาเจ้าตัด แล้วไปหารับจ้างนี่ไม่ได้รับจ้างหรอก
สิบอกให้ฟังพี่น้องพี่กายนี่บ่ตีกบาทรับจ้างตัดยางสามพันต้นพี่น้องช่วงที่ว่าอัน งานอันเย็บผ้าก็บ่มีจั่งซี้เนาะบ้านนี้รายได้ก็บ่มีจั่งซี้ ก็เลยบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอีหยังจั่งซี้นะอันงานกรุงเทพเพิ่นก็บ่ส่งมาให้แบบว่างานช่วงโควิดเป็นบ่รอบแรกพี่น้องข้อยก็เลยไปรับยางมากรีดรับยางรับป่ายางป่าละ พันเนาะสามป่าพี่น้อง ขี่รถกรีดป่านี่แล้วกะไปกรีดป่าอื่นสินะ สามพันต้นกรีดแล้วสามพันต้นสองคนเนาะบานนะกะเศร้ามากอะหยอดเนาะเฮามากรีด จักตีใดเฮามากรีดตีหาทุ่มเนาะ
สี่ห้าทุ่ม
สี่หาทุ่มพี่น้อง ตีกระบาดมากรีดยาง ก็บอกถึงอันก่อนจะมาเฮ็ดงานเป็นแอดมินนี่นะคะ ตะกี้บานปิดหนายางปุ๊บบานพอดีอันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นกะรับอัน รับอัน พนักงานแอดมินพอดีค่ะกะ มีบุญจังว่าเนาะเฮาได้อัน ทุ่มเวลามันเหมาะเจาะนะ โอ้ยตัดยางสามพันนี่แบบว่าเมื่อยคักเด้อค่ะ ตื่นแต่สี่ทุ่มบานนี้ ตัดแล้ว หกโมงก็มีพี่น้อง แล้วก็หยอดต่อหยอดน้ำส้มนี่ก็ สิบโมงค่ะสิบโมงจึงได้พากันกลับบ้านเนาะ กรีดยางมันกะ หันกรีดหน่อยต้นมันกะบ่เมื่อยแต่ว่าหันกรีดหลายต้นนี่เมื่อยยามฝนนี่บ่พี่น้องเอ้ยข่อยกรีดแล้วสามพันฝนตกมานี่เอา ข่อยโอ้ยหยอดกับบ่ทัน
ห้องแดงมันจะให้
ให้หาลังมืออันกรีดแล้วเมื่อยๆพี่น้องมีความรู้สึกแบบ รู้สึกออกว่าอันแบบว่ากรีดยางอ่ะสามพันต้นแล้วเรียบร้อยแล้วบานนี้ฝนตกห่ำ ลุกลุกไปเอาน้ำส้มแล้ว สิไปหยอดบานนี้ ฝนห้ามมาไว้นะแบบว่าเขาเอาว่าทันเลยสิพี่น้องข่อยกะให้ <laughs> ข่อยเสียดายเสียดายแห้งเสียดายแห้งเขากรีดนั่นไหม เหลือใจน่ะนะ เหลือใจ เสียดายแห้งเขากรีดเหลือใจ
ลาจำได้อยู่เด้ตอนหน้าไป อันขายขี้ยางมันบ่
อืม
อันหน้าติ๊กพอท่านเพิ่นสิมาเอาก่อนแม่หน้าติ๊กเข้ามาหาแม่เพิ่นไปไอ้เทก็อยู่นำไอ้เทก็ไปนำลาก็ไป
อืม อืมอืมซอยกัน แบบว่าถ้าแต่เวลาขายให้กันได้พี่น้อง เวลาขายจั่งซี้เพิ่นกะ แบบว่าตามเวลากันอะนะแบบว่านัดสิบโมงสิถ้าบ่ทันเวลาขายจั่งซี้เฮากะ ได้ราคาถูก ทั้งบ้านเป็นจั่งซี้เนาะขายกลุ่มนัดกลุ่มกันขายจั่งซี้นะก็มีแต่พี่แต่น้องกันนี่ละขายนำกัน ขายสี่หาคนนำกันเป็นกลุ่มจั่งซี้นะกะประมาณตันสองตันจั่งซี้ร่วมกันจั่งซี้เขาเจ้าก็มาเอากะราคาดีเด้ค่ะ ถ้าร่วมโตกันขายมันราคาดีกว่า บ่ร่วมกัน แบบว่าเฮาไปขายให้ร้านจั่งซี้เพิ่นกะ คิดราคาหนึ่งจั่งซี้ถ้าแบบว่า สองตันสามตันขึ้นไปจั่งซี้เพิ่นก็ให้ราคาดีเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดเคยกรีดยางแล้วอันกรีดยางได้หลายๆอัน แล้วหลายๆต้นแล้วพี่น้องฝนตกห่ำนี่บ่สิเข้าใจความรู้สึกนั้นโลดค่ะ <laughs> คอยอันติ๊กนี่บ่ แบบว่าถ้ากรีดแล้วแล้วฝนตกห่ำนี่บ่แล่นหยอดเอาบ่เป็นพี่น้อง นั่งกองก้นไห้อย่างเดียว เสียดายเสียดายแห้งก็ของอันกรีดจนแล้วนี่แหมเดียใจคอยก็นั่งไห้ <laughs> บอกมาแล้วล่ะคือพอตอนปีกายก็ของกรีดยางสามพันต้น แทบจะบ่ได้รับบ่ได้นอนพี่น้อง เมื่อยอีดีปีกายนี่พูดถึงมาช่วงโควิดเนาะช่วงโควิดปีกายนี่เมื่อยอีดี ซัวเฮาสิ แบบว่ากรีดแล้วอั่น เบิกหน้ายางจั่งซี้ก็มันว่าจะ ขายได้โดดเด้กะกรีดไปประมาณสิบกว่ามีดแบบว่าตัดสิบกว่ามีดตัดสองคืนแล้วก็หยุดเขารอบนะคะ น้ำยางในถ้วยนี่ก็ประมาณสิบสิบมือสิบมือเนาะเฮาก็จังเต็มเต็มเต็มถ้วยยางเฮาก็จังนำไปขายได้เนาะ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องติ๊กบาทผ้าลุยด้วยค่ะ แล้วก็เขามาชม อันคลิปของเฮาให้เฮามีรายได้เสริมอีกรายได้หนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ฝากช่องแม่เพชรน้ำด้วยจ้า
แล้วก็ฝากช่องน้องพลอยแม่เพนด้วยนะคะ
แล้วก็ช่องบ่าวนอนนา channel ด้วยนะคะ
เอ้ยช่องบ่าวนอนนานเจ้าดังแล้ว อันกะ ฝาก เอฟ ซี เขาไปอัน กดติดตามในช่องเพจให้ติ๊กบาทเนี่ยด้วยค่ะ เพราะว่าก็จะให้ช่องเพจอันสร้างรายได้ได้นำกันเนาะก็ฝาก เอฟ ซี อยู่ในช่อง YouTube นี่ล่ะเนาะขอไปกดไลค์กดติดตามในช่องเพจของติ๊กบาทพาลุยเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวกะไปเบิ่งบาทเพิ่นอันอีกอีกจักหน่อย แล้วก็ อากาศดีดีฟ้าห้องเฮิมเฮิมอยู่มื้อนี้
เนี่ยผมดูว่าตัวมันเห่าบ่
โอ้ยห้ำเฮาก็มีเฮียนอยู่เด้อล่ะ
เนี่ยนะ มดแดงแบบร้าย
ค่ะ สุดท้ายนี่ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube แล้วก็เขาไปกดติดตามในช่องเพจให้ติ๊กบาทผ้าลุยน้ำเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไปเพียงซ้ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ใช่ล่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ